สวัสดีครับ พบกับผมปู่วัต JO2 Official นะครับผม นะครับ เช้านี้ นะก็จะมา ว่าเรื่อง พูดคุยธรรมดาธรรมดานะครับ เมื่อคืน นะครับสาวน้อยนะครับ เล่นอยู่เอ ตลาดเสริมสุขบางบอครับ เมื่อคืนสมุทรปราการ นะครับโอ้คนหลายเมื่อคืน เมื่อคนหลายคือเก่านะฮะเมื่อคืนนี้ นะครับ เมื่อวานเป็นไงครับ มานบ่ครับ โอ้ หลายคนก็น่าสิมานนะครับเมื่อวานเนี่ยนะ หลายคนน่าสิมานอยู่เพราะว่า นะน้ำหนักหกสิบ ก็ลดลงนะครับ บอกกันอยู่ข้างเมืองนะนะครับ แต่เจ้าของเอาไว้ได้ครับอืมเจ้าของเอาไว้ได้เพื่อน นะ เจ้าของเล่นว่าเป็น <laughs> เออ คักเลยนะครับเมื่อวานเนี่ย นะ คักเลยนะ น้ำหนักหกสิบลดลง นะการนั่น แต่ก็ หลายตัวที่นั่นนะ ประมาณกันอยู่ดอกหลายคนนะครับ นะครับ ของพี่น้องก็ นะ มันโชคดีทุกคนนะครับ เป็นแรงใจให้ต่อนะครับ สู้ต่อ นะ ออกมาวันเล่นอยู่บางพีนะครับ คนอะไรนะครับ คนหลายอืม นะ มันมันกันนะครับเมื่อวานเนี่ยบางพี นะครับ เล่นบางพีนี่ก็คักเติบอยู่ นะวัน คนหลายครับเมื่อวานนะครับเมื่ออีหลาไปเดเวนอยู่เมื่อวานนะครับนะโอ้ นะพี่น้องเขาหลาย นะเจวันเจทูก็ไปต้อนรับหลายเมื่อวานนะครับเดินทางเลย นะครับนะเมื่อวานนี้ พี่น้องเจวันเจทูก็ไปหลายนะ สำหรับมื้อนี้นะครับนะ อยู่เล่นอยู่เอ ทางเข้าวัดลาดปลาดุกนะครับนะ มองนนทบุรีเนี่ยหลังโฮมโปร วัดลาดปลาดุกนะครับ นี่นะครับนะก็เชิญชวนพี่น้องนะครับผู้ใดอยู่ใกล้ นะใกล้ไกลอย่างใดนะครับนะถ้าสะดวกก็ เชิญชวนครับวัดลาดปลาดุกนะครับมื้อนี้ นะครับนะส่วนผู้ใดที่ว่าอยู่ไกลๆเลยบ่สามารถไปได้ ก็ มีกลุ่มปิดครับ มีกลุ่มปิดก็ ทักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับ บัตรราคาหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทนะครับนะ เหมาสามมื้อก็สามร้อยสามสิบสามบาทนะครับ อ่า มันมี ให้เขาได้เบิ่งได้ในทางในกลุ่มปิดนะครับนะเพราะว่า มีไล่กลุ่มปิดกันนะครับยังไงก็ฝากพี่น้องนะครับผู้ใดที่ว่านะ พอสามารถไปได้นะครับนะก็ ซื้อบัตรกลุ่มปิดเอานะครับ บัตรกลุ่มปิดก็หนึ่งร้อยสิบเก้าบาทนะครับ ถ้าเหมาเหมาสามมื้อก็สามร้อยสามสิบสามบาทนะครับ ก็ฝากพี่น้องนะครับ สะดวกมองใดนะครับนะ ไปกันนะครับ สะดวกมองใดก็ไปกัน นะครับนะ ไป เป็นกำลังใจให้ ทีมงานสาวน้อยเพชรแพงทีมงานบอสโจ นะ แล้วก็ นะ ทีมงานนะบ้านฮัก ต่างๆลีลานะครับ นะ บ้านฮักต่างๆนะครับแล้วก็ไปซอยกันเชียร์เป็นแรงใจให้กันนะครับ ยังไงก็ฝากพี่น้องไว้นำนะครับ นะแต่ละ มือแต่ละเดย์นะครับ เอาก็ นะครับ มี พี่น้องเขานะครับ นะ ที่จะคอยเป็นกำลังใจช่วยเหลือกันนะครับยังไงก็ฝากพี่น้องทุกคนสุขุทุกคนนะครับผมนะครับมื้อนี้ก็ นะครับนะแหกมานครับแหกมานอีก นะครับนะ มื้อนี้ก็ที่แหกมานอีกมื้อหนึ่งนะครับนะวัดลาดปลาดุกนะครับ ก็เชิญชวนพี่น้องแล้วกันนะครับก็ นะ ผู้ใดสะดวกมองใดนะครับนะก็ นั่นแหละนะครับเอา เจอกันวัดลาดปลาดุกนะครับ นะครับตัวนี้ก็ฝากนะครับผมก็จะมีเรื่องแจ้งพี่น้องตรงนี้นะครับแต่แรกก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe นะให้กับ นะ ทีมงานแล้วก็ เจ วัน JO ทู นะครับนะก็อย่าลืมนะครับ ครับผมก็ปู่วัต นะ JO ทู Official ก็ จบ สำนีก่อนนะครับก็ฝากพี่น้องทุกคนสุขทุกคนนะครับผมวันนี้นะแหกหมานคือเก่านะครับเลย ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อน นะครับนะก็แจ้งข่าวก่อนนะครับผมก็เพียงเท่านี้แหละครับผมสวัสดีครับ